สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นยังไงบ้างคะพี่น้อง พี่น้องป้องไปตำไทยมีผู้ใดได้ตำไทยแซ่บๆบ่คะวันนี้ มีใครได้ตำไทยแซ่บๆหรือเปล่าคะ ตำไทยแซ่บๆนัวๆหรือเปล่าจ้าวันนี้รวยๆทุกคนหรือเปล่าคะ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดสิบเจ็ดพอดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตำไทยน่ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของหวยลาวพัฒนาหรือว่า อ่าสปปลาวของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะคะ ต้นเดือนต้องรับเงินนะคะ พี่น้องจ๋าแหกหมานด้วยเงินทองเนาะ เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมอย่างมีสตินะคะ พี่น้องจ๋า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้าง อ่าสูงต่ำเตี้ย ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ รับชม เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโอเคจ้าเรามารับชมแนวทางวันนี้สายวิ่งรูดของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะคะ ไปเลยค่ะเลขสี่ใครชอบสี่ยกมือขึ้นนะคะ ฟันไปเลยค่ะสี่เจ็ดนะจ๊ะ เจาะให้นะคะแค่สี่คู่สี่สี่ชุดนะคะ วันนี้มีแต่สี่กับสี่นะคะพี่น้อง <laughs> สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่เจ็ดนะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะสี่หนึ่งกับสี่เจ็ดนะคะ กันก็กันไปเลยจ้าสี่คู่คือกันโอ้ยคือมีแต่เลขสี่ใช่เนาะพี่น้องเอ้ยสี่หนึ่ง สี่เจ็ด พะนะโบเมนว่าพิษเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกโอ้ตัวเมนมีผู้ใดจัดข่อยเนาะพี่น้องเนาะหกหนึ่ง เก้าหกอย่าลืมเด้อเลขเก้ากับเลขหกเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวกันนี่พี่น้องเอ้ย เลขเก้ากับเลขหกเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะอย่าลืมปีนหัวลงเด้อปีนหัวก็คือภาษาไทยก็กลับหัวนะคะ ภาษาปากีสบ้านค่อยก็เขาจะเรียกว่าปีนหัว ส่วนภาษาจีนฮกเกี้ยนเขาก็จะบอกว่าปิ้งปิ้งปิ้งหัว ปิ้งโถปิ้งเถาปิ้งเถาโมเมนโมเมนปิ้งเขาปิ้งนะพี่น้องโอเคจ้ะไม่พูดมากเนาะ ปิ้งหัวลงปิ้งหัว ก็คือกลับหัวเอาได้ทั้งสองสามภาษาบัดนี้เอาเข้าไปพี่น้องเอ้ย มวนซืนภาษาไทยก็กลับหัวลงภาษาอีสานก็ปีนหัวลงปีนหัวลงส่วนภาษาจีนฮกเกี้ยนก็บอกว่าปิ้ง ปิ้งโถปิ้งเถาปิ้งเถา <laughs> เอาเข้าไปได้เรียนภาษาจีนนะมันนี่พี่น้องเอ้ยมวนกุ๊บเอาสามตัวตัดเล่นพี่น้องสามตัวตัดเล่นก็ไปที่หกสี่เจ็ดนะคะอย่าลืมปิ้นหัวลงเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมปิ้นหัวนะคะ อย่าลืมปิ้นหัวนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ็ดเก้าเนาะ อันนี้ก็เป็นเก้าสี่เจ็ดนะคะส่วนเลขสี่ตัวนะจ๊ะสี่ตัวสี่ตัวก็ไปที่ หนึ่งหกสี่เจ็ดนะคะสี่ตัวนะคะสี่ตัวนะคะ ของวันนี้นะคะพี่น้องส่วนเลขเบิ้ลก็ไปที่สี่สี่ก็พอแล้วพี่น้องสายผู้ใดมักสี่ก็ยกมือขึ้นเด้อส่วนเลขจุดนะคะเลขจุดก็สองเก้าเมื่อเช้าจุดได้สองเก้านะคะ เมื่อเช้าจุดได้สองเก้าเก้าสอง หรือว่า เราจะเอาไปเป็นสองเก้าศูนย์แบบนี้หรือว่า จะเป็นสองหกศูนย์เพราะว่าเราต้องปิ้นหัวลงเนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าศูนย์สอง เจ็ดนั่นก็คือของเมื่อวานนะคะ อันนี้เมื่อวาน เมื่อวานจุดนะคะอันสามแถวนี่คือวันนี้ วันนี้นะคะ โอเคค่ะก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรับ ต้อนรับต้นเดือนของเดือนเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ให้มีแต่เงินทองไหลเข้ามาในกระเป๋าเรานะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆจ้า